สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ สวัสดีทักทายยามเย็นๆอีกเช่นเคยเนาะนะครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ที่ ทุ่งนานะครับ ก็จะมา ขออนุญาตเนาะนะครับมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าข้าวหอมอรวี ที่พี่น้องให้ความสนใจกันเข้ามาอย่างล้นหลามนะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ไม่ใช่ข้าวจ้าวหอมอรวีนะครับ เป็นอีกข้าวสายพันธุ์หนึ่งนะครับเดี๋ยว อีกคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับ ชมรับฟังกันก็แล้วกัน สำหรับวันนี้จะมา คลี่คลายมาทำความกระจ่างนะครับเพื่อ เป็นการทำความเข้าใจให้ไปในทางทิศทางเดียวกันสำหรับข้าวจ้าวหอมอรวีนะครับ สำหรับข้าวจ้าวหอมอรวีนี้นะครับ ผมได้รับนะครับมาจากท่านอาจารย์ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าพิลาน้อยเนาะนะครับ เมื่อสัก ปีหกหกนะครับผมก็ได้มา นั่นแหละครับอย่างที่พูดนะครับก็ จะเหมือนเป็นแผ่นเสียงตกล่องนะครับว่า ได้มาหยุบหนึ่งนะครับ ใน ถ้าเปรียบก็คือ ซองยาชุดนะครับได้มานิดนึงแล้วผมก็มาทำการ ปักดำนะครับคัดสายพันธุ์ด้วยต้นกล้าต้นเดียวนะครับแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์มา ปีนี้ปีหกเจ็ดฤดูกาลปีหกเจ็ดผมก็ได้นำไปลงสู่แปลงใหญ่นะครับแล้วผมก็ได้ เผยแพร่ ไปนะครับ แนะนำข้าวสายพันธุ์นี้ไปซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเนาะนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับสำหรับครูบาอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าพิลาน้อยแล้วก็ทางพี่น้องทางเพจชาวนาไทยอีสานเนาะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ ซึ่งก็ต้องขอออกตัวก่อนเนาะนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับนักวิจัย นักคัดสายพันธุ์ข้าวนะครับในกลุ่มนะครับ ผมเป็นเพียงชาวนานะครับผู้หนึ่งนะครับที่ สนใจนะครับ อยากจะเก็บสายพันธุ์นะครับ เป็นพันธุกรรมนะครับใหม่ๆเกี่ยวกับข้าวนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านก็อาจจะรู้แค่ เพียงก็ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวกขหกนะฮะ ข้าวอะไรล่ะ ข้าวสันป่าตองข้าวสังโยชน์ข้าว กำข้าวมะลิข้าวจ้าวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรียกชื่อสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาก็ จะงงๆกันว่ามันมีด้วยเหรือข้าว สายพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งชื่อเพาะๆต่างๆนี่ก็ จะมาจากท่านอาจารย์ท่านเป็นผู้ตั้งขึ้นมาซึ่งท่านก็เป็นผู้วิจัยนะครับ คัดสายพันธุ์ข้าวออกมาเนาะนะครับท่านก็ต้องให้เครดิตท่านด้วยนะครับ และข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมก็มาลงเพาะปลูกผมเพียงแค่ ต้องการที่จะทำไว้ เพื่อ การบริโภคในครัวเรือนของผมเท่านั้นเองนะฮะ ผมยังไม่ได้ไปสู่ขั้นที่ว่าจะไป ถึงขั้นผสมพันธุ์ข้าววิจัยข้าวอะไรประมาณนั้นเนาะ ผมก็เป็นแค่ ผู้ที่อยู่ ปลายน้ำนะครับปลายทาง ของข้าวแต่ละสายพันธุ์เนาะก็รับเข้ามา เพาะปลูกวิจัยนะครับ ควบคู่ไปด้วยอาจจะไม่ได้ไปเทียบเคียงเทียบเท่ากับ ท่านอาจารย์เนาะนะครับก็ต้องขอออกตัวก่อน บางท่านก็ถามว่าข้าวนี้เทียบกับข้าวมะลิแล้วนะครับมันเป็นยังไงนี่ครับ นี่ครับ ถ้าดูด้วยสายตานะครับ อันนี้คือ ข้าวหอมอรวีนะครับนี่อ่ะ เดี๋ยวเทียบให้ดูชัดๆนะครับนี่ คอรวงนี่ อ่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาข้าวหอมมะลิร้อยห้ามาให้ดู ท่านจะแยกออกไหมนะครับ อ่าแล้วถามว่ารู้ได้ยังไงว่าข้าวหอมมะลิก็ผมก็ทำข้าวหอมมะลิด้วยเนาะ ก็ดั้งเดิมนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอ่านี่ข้าวหอมมะลิ เมล็ดแบบนี้นี่ ถ้าเทียบกันล่ะอ่า ปึ๊บอ่า ดูออกไหมครับอันไหนข้าวอรวีอันไหนข้าวมะลิ อ่า นี่อ่า เดี๋ยวจะบอกเลยนะครับนี่ข้าวหอมมะลิ อันนี้ข้าวหอมอรวี มันจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ความต่างแต่มันจะต่างกันตรงที่ เมล็ดนะครับ อันนี้หอมอรวีนี่จะยาวปลายก็จะงอนงอนมากนะครับ ส่วนข้าวหอมมะลินี้ก็ ปลูกวนเวียนมาหลายปีแล้วนะครับ อ่ามันก็จะ ได้ประมาณนี้สั้นๆ ปลายงอนนิดๆนะฮะแต่ จะไม่สู้หอมอรวีนี่ฮะ เทียบเมล็ดต่อเมล็ดเลยนะครับอ่า ปึ๊บนี่อ่า ถามว่าหอมไหม อร่อยไหมนุ่มไหมนิ่มไหมอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ <laughs> เพราะผม เพิ่งจะได้มานะครับปีนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ลิ้มรองรสดูนะครับ เป็นปีที่สองของการเพาะปลูกนะครับ ถามว่า มีเมล็ดพันธุ์ไหมขอแบ่งสักโลสองโลหน่อยนะครับ บอกเลยว่ายังไม่มีนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น รับปากกับท่านอาจารย์ไว้นะครับว่า จะยังไม่ ปล่อยพันธุ์เนาะแต่ถ้าพี่น้องอยากได้เมล็ดพันธุ์จริงๆก็นู่นเลยครับ เพจชาวนาไทยอีสานก็ไม่รู้ว่า เขาจะ ขายหรือยัง แต่ผมว่ายังนะนะครับ เพราะว่าอะไรครับมาดูเหตุผลนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตท่านอาจารย์ตุ๊หล่างก็แล้วกันเนาะนะครับท่านได้โพสต์ไว้เนาะก็ให้เครดิตท่านเนาะนะครับเมื่อสักสองสามวันก่อน ท่านได้พูดถึงเกี่ยวกับข้าวจ้าวหอมอรวีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับ ข้าวจ้าวหอมอรวีนะครับเป็นข้าวจ้าวนาปี ที่เกิดจากการผสม ข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวจ้าวหอมเวสสันตระรุ่นที่ห้า เป็นพันธุ์พ่อ กับข้าวจ้าวหอมสูตบุตรรุ่นที่ห้าเป็นพันธุ์แม่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยท่านอาจารย์ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ข้าวจ้าวนาปีที่ได้ผลผลิตสูงกว่าข้าวหอมมะลิเดิม ต้นเตี้ย ไม่ล้มง่ายปลูกง่ายดูแลง่ายรสชาติไม่ด้อยไปกว่าเดิม และให้เป็นสมบัติสาธารณะให้ทุกคนได้ปลูกกินปลูกขายด้วยการแปรรูป นี่ ให้เกิดความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจครอบครัว ข้าวจ้าวหอมอรวีนะครับเป็นข้าวนาปีสายพันธุ์ใหม่ กระจายพันธุ์สู่มือผู้ร่วมทดสอบครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อรหัส ห้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ในโครงการระดมทุนเพื่อใช้พัฒนาพันธุ์ข้าว จากนั้นได้ประกาศชื่ออย่างเป็นทางการว่าอรวี เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีข้อตกลงความร่วมมือกันว่าจะทดสอบเรียนรู้ไปด้วยกัน ศึกษาคุณสมบัติข้อดีข้อด้อยของข้าวให้กระจ่างอย่างน้อยสามปีก่อน เริ่มด้วยการขายข้าวสารยังไม่กระจายพันธุ์ข้าวหากไม่ได้รับการรับรองความสามารถ และคุณภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์จากท่านอาจารย์ตุ๊หล่างซึ่งปัจจุบัน ผู้ได้รับอนุญาตในการกระจายพันธุ์อย่างเป็นทางการมีเพียงครูทีทีธารากสิกรรมไร้สารพิษเท่านั้น แม้กระนั้นนะครับ ก็ยังมีคนพยายามดิ้นรนขายพันธุ์ข้าว ยังมีคนเอาของคนอื่นมาปลูกขาย ยังมีคนที่มั่นหน้าว่าจะทำให้ได้เยอะๆเพื่อขายพันธุ์เยอะๆด้วยการใส่ปุ๋ยยูเรียและปุ๋ยอื่นๆมากๆโดยขาดความรู้ความเข้าใจในแร่ธาตุผลก็คือบ้างก็เปื่อยตายบ้างก็เมล็ดลาย บ้างก็เป็นดอกกระถินมากมาย สรุป ก่อนจะคิดเรื่องขายพันธุ์ต้องระลึกว่าหนึ่ง เรามีกินพอหรือยังสอง เรารู้หรือยังว่าดินน้ำอากาศแบบไหนไม่เหมาะกับการปลูกข้าว สาม จุดอ่อนของข้าวคืออะไรไม่ใช่พูดถึงแต่จุดเด่น คนที่ตั้งใจปลูกศึกษาย่อมเข้าใจ สี่ ในการดูแลรักษามีข้อพึงศึกษาใดบ้าง เราเข้าใจหัวอกข้าวมากเพียงใด เอาแค่สี่ข้อนี้ก่อน ความจริงมีมากกว่านี้ครับ ผู้ใดอยากขายกรุณาแสดงความสามารถ วิสัยทัศน์ และความรับผิดชอบให้ผมได้ประจักษ์ก่อนนะครับ แม้แต่ครูที หากผมพบว่าคุณภาพข้าวมีปัญหาก็ยังบอกตรงๆและให้แก้ไขครับ ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าพิลาน้อย ขอบพระคุณนะครับ เครดิตจาก เฟซบุ๊กนะครับของท่านก็นำมาอภิปรายนะครับให้พี่น้องทุกท่านเนาะได้มีความเข้าใจนะครับอของพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้เนาะเดี๋ยวจะหาว่าผมเอทำไมขอแบ่งทำไมขี้เหนียวขี้ถี่จังทำไมไม่อันนี้ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นนะครับเพราะความสามารถศักยภาพของผมมันยังไม่ถึงขั้นที่จะเพาะที่จะทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่น้องได้เนาะก็อย่างว่าแหละครับสามปีแต่ถ้าจะลองลิ้มชิมรสก็ปีนี้ก็อาจจะพอมีแบ่งได้ถ้าพี่น้องสนใจเนาะอาจจะมีไม่มากนะครับปีหน้าก็จะลองขยับขยายออกไปดูอีกนะครับปีนี้ก็ทำแค่เนื้อที่ถึงงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ได้ผลผลิตมานิดนึงนะครับบางท่านก็อาจจะว่าเอ๊ะแล้วในถ้าเขาขายนี่เขาขายเท่าไหร่นะครับจากบทความของท่านอาจารย์เนาะท่านบอกว่าตอนปีหกหกอ่ะท่านระดมทุนเนาะท่านปล่อยออกมาแค่ห้ากิโลนะครับห้ากิโลนะครับกิโลละห้าหมื่นฟังนะครับไม่ผิดนะครับกิโลกรัมละห้าหมื่นบาทนะครับอ่าชัดเนาะนะครับก็คิดดูว่าถ้าจะขายเมล็ดพันธุ์จะตกกิโลละเท่าไหร่ไอ้ช่วงใหม่เนาะแต่ถ้าเมื่อได้รับการรับรองนะครับจากกรมการข้าวแล้วนะครับก็คิดว่าราคาก็น่าจะลดลงมาในช่วงที่น่าจะหลักพันก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางท่านอาจารย์ท่านนะครับว่าจะให้กำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตท่านอาจารย์ด้วยเนาะท่านเป็นผู้วิจัยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวต่างๆมากมายนะครับที่ผมได้เพาะปลูกอยู่นี้นะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะมาขายเพื่อที่จะหาความร่ำรวยนะผมปลูกเพื่อที่จะเก็บนะครับพันธุกรรมข้าวนะครับซึ่งอย่าเอาไปเปรียบเป็นตัวค่าตัวเงินนะครับผมแค่ว่ามีข้าวกินที่หลากหลายสายพันธุ์ที่ที่เราได้มาแล้วเราเพาะปลูกแล้วเรามีความรู้สึกภูมิใจ ในผลผลิตจากข้าวจากท้องทุ่งนาของตัวเราเองนี่แหละนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ กราบคุณบูชาครูนะครับผู้ วิจัยข้าวออกมาให้กับชาวนานะครับท่านอาจารย์ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าพิลาน้อย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยว มาแนะนำข้าว อีเขียวนาโนนที่ยังเห็นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ยังไม่แก่ยังไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้าวนี้คือข้าวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ เอา เอารวงไหนข้าวหอมมะลิรวงไหนอรวีเอา <laughs>